ท่านกำลังประสบกับปัญหาไปจอดรถในคอนโดมิเนียมในใต้ถุนในชั้นล่าง แล้วน้ำมันท่วมใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านต้องดูคลิปนี้ให้จบ ไปจอดรถน้ำท่วม ใครต้องรับผิดชอบ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับ อยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรและคุณเปียนัสทุกยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำท่วม
เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้รุ่นน้องผม
อ่า
อยู่ที่ภูเก็ตเว้ยนะ
ภูเก็ตก็ท่วมเหรอตอนนี้
พายุเข้า
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยในสะพานใหม่ดอนเมืองก็เป็นไม่ต้องไปไกลที่ภูเก็ต
อ่า
ที่เป็นข่าวณตอนนี้สะพานใหม่ดอนเมืองคอนโดชื่ออะไรไม่รู้
ครับ
แต่รถไปจอดไว้เป็นรถเบนซ์น้ำท่วมมิดหลังคาในชั้นใต้ดิน
อ๋อมีชั้นใต้ดิน
มีชั้นใต้ดิน
ไม่ได้จอดไว้ชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วน้ำท่วมนะ
ถ้าไปจอดชั้นหนึ่งแล้วน้ำมันท่วมได้พวกเราคงไม่ได้มานั่งกันอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่ได้จอดริมถนนแล้วก็อยู่ๆน้ำท่วมเครื่องดับอะไรอย่างงี้นะ
ไม่ใช่รถสัญจรไม่ใช่จอดริมถนนไม่ใช่ผู้ว่าชัชชาติมาเดินและถนนแจ้งวัฒนะพัง
อื ม ครับ
ไม่ใช่เลยแต่เป็นกรณีจอดเอาไว้ในชั้นใต้ดิน
เอ๊ะคอนโดที่มีชั้นใต้ดินนี้คือมันเขาต้องคอนโดที่ค่อนข้างมีราคาหรือเปล่าหรือว่าที่ไหนก็มีชั้นใต้ดินอันนี้ผมไม่รู้ไม่มีความรู้จริง
คอนโดทุกแห่งถ้ามีการก่อสร้างมันมีชั้นใต้ดินทุกชั้น
ๆอ๋อ
เพราะเวลามันตอกเสาลงไปอ่ะ
ครับ
มันตอกปึ้งตอกปึ้งลงไปเนี่ยมันตอกลึกมาก
อ่า ครับ
แล้วมันต้องมีการขุดดินออก
อ๋อเพื่อประโยชน์ใช้สอยที่มันมากขึ้น
ถูกต้อง
ครับ
แล้วพื้นที่ในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นพื้นที่ที่มันราคาแพง
อ่า ครับ
มันซื้อมันได้ใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดแล้วมันต้องขุดทำชั้นใต้ดินด้วย
ก็ต้องใช้ให้มันคุ้มค่าไปเลยมีพื้นที่นะอืมนะอ่ะแล้วทีนี้คือยังไงคือน้ำมันเข้าไปใต้คอนโด
ถูกต้อง คุณเคยเห็นเวลาเราไปล่องเรือ
ชั้นใต้ดิน อ่า
แล้วอยู่ๆมันมีน้ำผุดในเรือยางไหม
อันนั้นมันรั่ว มันรั่ว หรือน้ำมันกระเซ็นเข้ามาแล้วต่างกันยังไงอ่ะ
<laughs> อันเนี้ย ไอคอนโดที่น้ำมันท่วมรถลูกบ้านเนี่ยมันก็มีน้ำผุดอย่างนี้แหละมันผุดอย่างเงี้ยื
อืม อ มเอามันผุดขึ้นมามันไม่ได้แบบอยู่ๆไหลมาจากข้างบนเหรอ
ผุด เฮ้ยมันเป็นน้ำผุดเลย
อ๋อผุดขึ้นมา
มันเหมือนกับน้ำธรรมชาติ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยต้องไปกราบไหว้ไปเอามาดื่มไหมเนี่ยมันผุดขึ้นมาจากชั้นใต้ดินก็ไม่ได้ไหลลงมานะ
ไม่ไหลมันผุดจากท่ออย่างเงี้ยปุ๊บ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 ขึ้นมา
อ๋อมันด้วยแรงดันน้ำ
แรงดันน้ำจากข้างนอก
ไม่ ไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ไม่ใช่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
โอ้โห อ่ะ
ซึ่
แล้ว
งอันเนี้ยมันเป็นข่าวที่เกิดขึ้นบ่อยเว้ย
อ่ะก็จะผุดนิดเดียวก็ไม่น่ามีปัญหา
มันผุดนิดเดียวอ่ะมันไม่น่ามีปัญหาถ้ามันอยู่บนถนน
อืม ครับ
มันไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะถ้าอยู่บนถนนแต่บังเอิญมันอยู่ใต้ถนน
อืม
พอมันอยู่ใต้ถนนแล้วครับคุณผู้ชม
อืม ครับครับ
น้ำมันผุดขึ้นมาจากน้ำมันดัน
อืม
ทีเนี้ยรถที่จอดตรงนั้นทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ก็กลายเป็นเมืองบาดาล
โอ้ อ้าว
เป็นปัญหาคลาสสิกมากสำหรับคอนโดมิเนียม
อ่ะแล้วเขาไม่มีเครื่องสูบน้ำอะไรเหรอปกติเนี่ยคอนโดเนี่ย
ก็มันเสียไง
อืม
ตอบง่ายดีไหม
มันเสีย
ลืมให้ช่างมาดูเว้ย
เอ้า
เหมือนคุณเห็นไหมเครื่องสูบน้ำของกทมพอเวลาน้ำท่วมปุ๊บ
เสีย
เสีย
อันนี้หาคนบิดกุญแจไม่เจอป่ะ
อันนี้มีกุญแจ
แต่เสีย
แต่บิดแล้วมันไม่ไขไอ้มันไม่เปิดมันสตาร์ทแล้วไม่ทำงาน
จะระบบสตาร์ทมือหมุนหรือเปล่าแบบเครื่องสูบน้ำโบราณ
เฮ้ย คอนโดห้องละ2 ล้านคอนโดห้องละ2 ล้าน
หมุนแบบรถแท็กไงบ้านนอกอ่ะ
โอ้โหคุณภาพชีวิตกูนี่คอนโด2
<laughs>
ล้านต่อห้องนี่แหละครับคือปัญหาของคนเมือง
เออ
คนที่ชอบอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียม
ครับ
ที่น่าสนใจคืออ้าวแล้ววันนี้
อ่ะ
รถรุ่นน้องผมเนี่ยโดนไป39 คันที่ภูเก็ตรถยนต์นะ
อืมครับ
39 คัน
อืม
ไอ้ที่สะพานใหม่ดอนเมืองแค่3 คัน
อืม
คุณคิดว่าใครจะรับผิดชอบ
โอ้อ่ะมันเป็นเหตุภัยธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย
น้ำท่วมนะ
น้ำตาน้ำมันผุดขึ้นมาน้ำท่วมเนี่ย
ประการแรกเลยครับ
เออ
พื้นที่ตรงที่เราอยู่อ่ะมันเป็นพื้นที่อุทกภัยที่ประกาศโดยมหาดไทยประกาศโดยคณะรัฐมนตรีหรือไม่
อืม ครับ
มีไหมอ่ะถ้ามีจะเหมือนปี54 ที่น้ำท่วมทุกหย่อมหญ้าไอ้อันนั้นเนี่ย
อายุ ครับ อ๋อ ครับ เป็นเหตุภัยธรรมชาติ
เป็นเหตุภัยธรรมชาติ
ครับ
ประกันรถยนต์เนี่ยเคลมไม่เคลม
อืม ประกันเนี่ยจะเคลมเฉพาะชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเคลมอยู่แล้ว
ชั้นหนึ่งเคลมอยู่แล้ว
ชั้นสองล่ะ
ชั้นสองชั้นสามต้องไปดูกรมธรรม์ว่ารับผิดชอบหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับไว้ในเรื่องของตามระเบียบของคปภ
เพราะงั้นรถป้ายแดงรถใหม่น้ำท่วมตรงไหนยังไงก็มีคนเคลม
ครับ อ่า
มีคนเคลมแน่นอนยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่เคลม
อะไรฮะ
มึงขับตกท่อเพราะมึงตั้งใจเคลม <laughs> เฮ้ยที่คุยเนี่ย
มี มีมี
เรื่องจริงนะ
ครับ
เรื่องจริงนะ
อ่ะแล้วถ้าไม่มีประกันเนี่ยเรียกจากคอนโดได้ไหมอย่างนี้เนี่ย
ถ้าไม่มีประกัน
อ่า
มันก็ต้องกลับไปดูว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยใครเป็นผู้ดูแล
อืม
คอนโดเป็นผู้ดูแลตามพรบควบคุมอาคารตามพรบอาคารชุด
อืม ครับ
คอนโดเนี่ยนิติคอนโดเนี่ยผู้จัดการคอนโดเนี่ย
ครับ
บริษัทที่รับตังค์จากพวกเราไปแล้วก็ไปบริหารให้เราเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลระบบสาธารณูปโภคให้มันทำงานได้ครบถ้วน
อืม อ่า
แต่ปรากฏมันไม่ทำไง
มันไม่ทำ
มันไม่ทำเพราะ
มันเสียมันเสียแล้วไม่ซ่อม
ก็ผมไม่ได้ใช้เครื่องสูบน้ำทุกปีคุณเข้าใจไหม
อืม
ปี2 ปีก่อนมันยังทำงานอยู่
ครับ
ผมผิดอะไร
2 ปี
2 ปีก่อน
เอออ้าวแล้วทีนี้มันไม่มีระเบียบอะไรกำหนดไว้เหรอว่าต้องตรวจเช็คอะไรยังไงให้มัน เรียบร้อย
มัน
อยู่สม่ำเสมอเนี่ย
อยู่ในพรบควบคุมอาคารเลยนะคุณผู้ชมพรบควบคุมอาคารมาตรา46ทวิเนี่ยนะครับเขาจะบอกเอาไว้ว่า
ครับ
ในกรณีที่อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าและจัดแสงสว่างระบบการเตือนการป้องกันและการระงับอัคคีภัยการป้องกันอันตรายเมื่อมีเหตุชุลมุนระบบระบายอากาศระบบระบายน้ำ
ครับ
ระบบบำบัดน้ำเสีย
อืม
ระบบเครื่องกลหรือระบบอื่นๆของอาคารตามมาตรา32ทวิมีสภาพหรือมีการใช้งานที่อาจเป็นพยันตรายต่อสุขภาพชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินหรืออาจไม่ปลอดภัยให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจดังต่อไปนี้
ครับ อืม
ก็คือสั่งแก้ไข
สั่งแก้ไข
46ทวิเจ้าพนักงานโยธาสั่งแก้ไขได้
อืมอันนี้แก้ไขไม่ทันแล้วล่ะ
ที
ตอนนี้เนี่ย
นี้ปรากฏว่าในการทำเรื่องของการก่อสร้างคอนโดเนี่ยคุณเบียร์นัท
เออ ครับ
มันจะมีผังมันจะมีแบบเว้ยแต่มันจะไม่อยู่ในพรบควบคุมอาคาร
อืม อืม
มันไปอยู่ในเรื่องของหลักวิศวะการก่อสร้าง
อืม
คุณเขียนแบบมาคุณมีห้องใต้ดิน
ครับ
คุณต้องมาพร้อมระบบระบายน้ำ
เหมือนอุโมงค์
เหมือนอุโมงค์ถูกต้อง
เหมือนอุโมงค์
เหมือนอุโมงค์ระบายน้ำทุกอย่าง
ครับ
อุโมงค์ระบายน้ำเนี่ยนะครับจะต้องมีการตรวจเช็คระบบการทำงานของปั๊มน้ำทุกๆ4เดือน
ครับ อันนั้นเขามีมาตรฐาน
ของหลวง
ในการของหลวงในการตรวจเช็คอยู่แล้ว
4เดือนจะมีชื่อช่างเนี่ยมาเช็คว่าเอ้ยมันทำงานได้นะ
อืม อ่ะแล้วคอนโดมันมีไหมมาตรฐานขั้นต่ำเนี่ย
คอนโดก็ต้องมีเหมือนกัน
อ่า
หลักของคอนโดใช้หลักเดียวกับอุโมงค์ลอดทางรถไฟ
ครับ
เหมือนกันหมดต้องมีการเช็คทุกๆ4เดือน
อืม อืม
ว่าระบบปั๊มมันทำงานไหม
ครับ
ถ้าไม่เช็คเลยนั่นแปลว่านิติคอนโดแห่งนั้นประมาทเลินเล่อ
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าปั๊มมันทำงาน
ครับ
น้ำมันก็ไม่ท่วม
พอน้ำไม่ท่วมรถก็ไม่พัง
รถก็ไม่พัง
เออ
ก็ไม่เสียหาย
อืม
คำถามคือแล้วคอนโดนิติคอนโดหรือเจ้าของโครงการ
ครับ อืม
ต้องรับผิดชอบแค่ไหนถ้าเราไปดูนะคุณเปียนัท
โอ้ อ่า
ไอ้มาตรา420น่ะ
ครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำต่อผู้อื่นผิดกฎหมายให้ทรัพย์สินเขาเสียหายก็ต้องรับใช้ค่าเสียหายอันนี้ก็ต้องใช้เต็มสิ
ก็มันมีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกเลยคนถามเยอะ
ค่าซ่อมรถ
ค่าซ่อม
มาแล้วหนึ่ง ครับ
อย่างต่อมา
ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ
ก็ไม่มีรถใช้อ่ะ
ไม่มีรถใช้ต้องไปเช่าเขานะ
ค่าแท็กซี่ค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม ค่าแท็กซี่นะครับ
คุณต้องมีใบเสร็จนะ
อ่าต้องมีครับ
ต้องมีใบเสร็จนะเพราะงั้น2อย่างที่เห็นเนี่ยอันเนี้ยได้แน่ๆเนี่ยได้แน่ๆ
ครับ อืม
บางคนถามว่าพี่รถผมซื้อมา 7-8 ปีแล้วอ่ะไหนๆก็ท่วมแล้ว ซื้อคันใหม่ให้ได้ไหม
ขอเคลมคันใหม่
ขอเคลมคันใหม่ได้ไหม
อ๋อ เอ๊ะก็
เฮ้ยอันนี้มีคนถามมาจริงๆได้ไหม
อืม ก็ถ้าค่าเสียหายมัน cover แล้วจนไม่สามารถซ่อมแซมให้กลับคืนมาได้ก็
ครับ
อาจจะได้นะแต่ว่าได้ราคาเท่าราคาค่าซ่อมมาไปหาเอาใหม่
อ้าว <laughs> คือหลักกฎหมายอ่ะเขาบอกให้ทำกลับสู่สภาพเดิม
เออ
ถ้ารถคุณเป็นรถมือสองราคาไม่ได้สูง
ครับ
การจะไปขอเคลมคันใหม่เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้
ก็ คันใหม่มือสองไง
คันใหม่มือสอง
ปีนั้นเนี่ย
เฮ้ยแต่
เออ
ผมเคยถามช่างรู้ไหม
อืม
รถลงน้ำอย่างนี้นะ
ครับ
ทั้งหมดที่คุณเห็นน่ะ
อ่า ตี
ยกช่างอะไหล่หมด
อ๋อเหมือนตีเป็นซากเลยนะ
ตีเป็นซากเลยแล้วคุณต้องไปซื้อ
เออ เครื่องใหม่
หัวเครื่องใหม่แล้วมาวางเครื่องใหม่เป็นแสนครับ
อืม เรียกว่ายกเครื่องเลยดีกว่า
เป็นแสนครับรถเครื่องญี่ปุ่นเป็นแสนครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาเรียกค่าเสียหายคุณต้องให้ช่างมาเสนอราคาเลย
อืม ครับ
ว่าอะไรยังไงบ้าง
คือตีราคานะจุดนั้นน่ะสมมติว่ามือสองราคาเท่าไหร่300,000ก็ตีราคา300,000นะจุดนั้นถ้ามันขับกลับคืนสู่สภาพเดิมไม่ได้
ครับ ถูกต้องเพราะงั้น
นะแต่จะไปเอามือหนึ่งเสียหาย300,000จะไปเอา600,000มันก็คงจะไม่ได้
มันก็ถูกแล้ว รถคุณราคา300,000 คุณจะไปเอา600,000ได้ไง
อ่า
อันนี้ประเทศไทยถ้าคุณอยู่ที่ต่างประเทศอ่ะคุณได้บ้านใหม่ด้วย
<laughs> ครับ เออ
แต่คุณอยู่ที่ไทยคุณได้แค่นี้แหละ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งครับใครที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องรถจมน้ำในคอนโดมิเนียม
ครับ
อยากสอบถามข้อกฎหมายมีแนวฎีกาเยอะแยะเลย
ครับ
ติดต่อเข้ามาที่ของทนายคู่ใจฮะ 092-4533393 เดี๋ยวแบ่งปันความรู้ให้ไม่ได้งก
ครับ
สอบถามแล้วให้ข้อมูลไปจะไปฟ้องเองจะไปหาทนายที่ไหนจะไปหาสคบได้หมดเลยไม่มีปัญหาแต่อยากได้ข้อมูลติดต่อเข้ามา
อืม ครับ อืม
เราช่วยหมดแหละครับขอมาเถอะ
ครับผม
วันนี้นะฮะก็มาเล่าให้ฟังสำหรับใครที่กำลัง ร้อนใจอยู่จริงๆก็คือรุ่นน้องกูนี่แหละ <laughs> ร้อนมากตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะเข้ามาออฟฟิศเนี่ยวันนี้เราเอาข้อกฎหมายมาอธิบายให้ฟังก่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ